ตัวจริงเสียงจริงครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ เจอกับป่าครับอาครับ เป่าตัวครับสิทธิชัยอินเอียดเดี๋ยวดูครับ หล่นไม่หล่นครับโดนลูกไหนครับ
กระบือดื้อยาราชา Knockout จากพัทลุงนะครับพันฤทธิ์ไดมอนด์เก้าแปด สายลวงขวาลงครับเอาเอาเอายังไงครับโอ้โหเจอซ้ายทีเดียวครับไปเลยครับลำตัว โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งนาทีครับ
ไม่ไหวครับดูท่าแล้ว คว่ำหน้าไปแล้วครับ โอ้
โอ้โห
โหนี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับ โอ้ยังไม่ทันเหงื่อซึมเลยครับพันฤทธิ์ แม่นวดน้ำมันพันมือใช้แรงเยอะกว่านี้ครับ warm up แต่ยังว่าครับ เราเป็นผู้บรรยายครับเราไม่ได้เป็นคนโดนครับเดี๋ยวดูภาพช้าที
หมัดตัดลำตัวครับหมัดตัดลำตัวแรงจริงๆครับพันฤทธิ์ไดมอนด์เก้าแปด
อาวุธแรงอยู่แล้วครับแรงทุกลูกนะครับพันฤทธิ์ไดมอนด์เก้าสิบแปดราชา Knockout ครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห จังหวะจะถอยหลังพอดีครับ โดนเข้าไปนี่มันช็อตเลยครับแม่เป่าตุกก็ขวางไว้นะครับ ค่อยๆมาครับปักเข้าไปครับ ค่อยๆผะอืดผะอมผะอืดผะอมผะอืดผะอมครับจะเข้าไปชาร์จแน่ดีไม่โดนครับ
ดูกันในมุมครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะถอยหลังพอดีนะครับ มันไม่ทันระวังไม่ทันเกรงกล้ามเนื้อแล้วครับ ตัด ชายโครงซี่สุดท้ายแบบนี้แหละครับ มันจะไม่เหลืออะไรล่ะครับ
โอ้ หมัดนี้หมัดเดียวกันกับเขาทรายกาแล็กซี่น็อกดอก
กดครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห จังหวะจะถอยหลังพอดีครับ โดนเข้าไปนี่มันช็อตเลยครับแม่เป่าตุกก็ขวางไว้นะครับ ค่อยๆมาครับปักเข้าไปครับ ค่อยๆผะอืดผะอมผะอืดผะอมผะอืดผะอมครับจะเข้าไปชาร์จแน่ดีไม่โดนครับ
ดูกันในมุมครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะถอยหลังพอดีนะครับ มันไม่ทันระวังไม่ทันเกรงกล้ามเนื้อแล้วครับ ตัด ชายโครงซี่สุดท้ายแบบนี้แหละครับ มันจะไม่เหลืออะไรล่ะครับ
โอ้ หมัดนี้หมัดเดียวกันกับเขาทรายกาแล็กซี่น็อกดอก
กดครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห จังหวะจะถอยหลังพอดีครับ โดนเข้าไปนี่มันช็อตเลยครับแม่เป่าตุกก็ขวางไว้นะครับ ค่อยๆมาครับปักเข้าไปครับ ค่อยๆผะอืดผะอมผะอืดผะอมผะอืดผะอมครับจะเข้าไปชาร์จแน่ดีไม่โดนครับ
ดูกันในมุมครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะถอยหลังพอดีนะครับ มันไม่ทันระวังไม่ทันเกร็งกล้ามเนื้อแล้วครับ ตัด ชายโครงซี่สุดท้ายแบบนี้แหละครับ มันจะไม่เหลืออะไรล่ะครับ
โอ้ หมัดนี้หมัดเดียวกันกับเขาทรายกาแล็กซี่น็อกดาวน์ครับ
Winner by way of knockout, Red.
มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วครับพันฤทธิ์เลมอนเก้าแปดครับน็อกเหมาอูตาไปได้ในยกแรก